สวัสดีครับวันนี้ทางช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรัษ์เกษตรนะครับ ก็จะพามาทำจุลินทรีย์น้ำหัวเชื้อนะครับ จุลินทรีย์หัวเชื้อน้ำมะพร้าวนะครับ ที่ ไปเป็นหัวเชื้อผสมในน้ำซาวข้าวในคลิปคลิปที่แล้วนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีหนึ่ง ซีอิ๊วดำนะครับ สองนมเปรี้ยวนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ นมเปรี้ยว สามก็คือน้ำข้าวหมากน้ำข้าวหมากหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ จะมีขายนะครับ ขวดเปล่าสำหรับใส่หัวเชื้อ จุลินทรีย์หัวเชื้อนะครับ แล้วก็กลวย กลวยสำหรับกรอกน้ำแล้วก็ช้อน หนึ่งอันแล้วก็ที่สำคัญก็คือน้ำมะพร้าวเนี่ยครับ น้ำมะพร้าวก็คือใช้น้ำมะพร้าวสดนะครับหนึ่งลูก สดๆเลยนะครับน้ำมะพร้าวหนึ่งลูก วิธีทำนะครับเราก็ใส่น้ำมะพร้าวก่อน เทใส่ถ้วยก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหก น้ำมะพร้าวหนึ่งลูกนะครับ ใส่ กรอกใส่ขวดนะครับ นี่ครับน้ำมะพร้าวสดๆนะครับหนึ่งลูก น้ำมะพร้าวหนึ่งลูกนะครับ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อน ซีอิ๊วดำนะครับหนึ่งช้อน น้ำข้าวหมาก หนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ นมเปรี้ยว ครึ่งขวดนะครับใส่ลงไปเลย ล้างช้อน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับจุลินทรีย์น้ำหัวเชื้อ ของเราสูตรเข้มข้นจุลินทรีย์น้ำหัวเชื้อมะพร้าวนะครับ เราก็ไปตั้งในที่ร่มไว้เจ็ดวันปิดฝาแบบหลวมๆนะครับไม่ต้องปิดแน่นแค่สวมแล้วก็หมุนไม่ให้แน่นนะครับเพราะมันจะมีแก๊สข้างในเจ็ดวันสามารถนำไปทำเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เพื่อไป ทำปุ๋ยน้ำ ของจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวได้นะครับมีประโยชน์ครับ เพื่อจะไปผสมกับน้ำอันนี้นะครับน้ำซาวน้ำไอจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับอันนี้ก็คลิปนี้ก็คือการทำจุลินทรีย์น้ำหัวเชื้อ จากน้ำมะพร้าวนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรัษ์เกษตรด้วยนะครับการทำจุลินทรีย์น้ำหัวเชื้อมะพร้าวสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องนโม ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ